ทีนี้เนี่ยในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของชีวิตผู้คน
อืมอืม อืม
หลังจากที่ทางโครงการก็ได้ทำทั้งบ้านริมคลองที่ลาดพร้าวแล้วก็คลองเปรมประชากรเท่าที่ได้ฟังเสียงสะท้อนมาชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ครับ เออจริงๆคนทำงานก็ชื่นใจนะครับเพราะว่าโดยประชาชนหลายคนก็จะบอกมาว่านี่เป็นครั้งแรกชีวิตที่มีบ้านที่เป็นเรื่องเป็นบ้านจริงๆ
ค่ะ
ที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีความภูมิใจนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างได้บ่อยมากก็คือว่า ลูกหลานกล้าชวนเพื่อนมาบ้าน
อื
อืม
เด็กๆเนาะคือถ้าแบบบ้านเขาจะอิเล็กเทคค่ะเขาก็จะแบบว่าอายใช่ไหมคะอายเพื่อนเออ
เด็กๆครับ ใช่ใช่เขาภูมิใจ ชวนเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะครับเด็กๆก็มีพื้นที่วิ่งเล่น
เออ ค่ะ
นะครับเด็กๆรวมตัวเล่นกีฬากันนะครับ นี่เป็นเรื่องที่เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่านี่มันเป็นการตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนไม่ต้องถามเขาเราก็รู้แล้วว่าเขามีความภูมิใจกับบ้านเขา
ค่ะ
ที่เราเห็นอีกอย่างที่สะท้อนได้คือว่า แต่ละคนมีพื้นที่หน้าบ้านเล็กๆนะครับมันไม่มากครับประมาณ2
อืม
คูณ 2 เมตรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการแต่งบ้าน
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นสวนผักสวนครัวก็มี
ค่ะ
สวนดอกไม้ก็มีสวนหินก็มีซึ่งเราก็รู้แล้วอ๋อเขาคงรักบ้านเขา
โอ้ มันเห็นความสุขนะคะคุณธนัท
ใช่ครับแล้วเวลามีกิจกรรมชุมชนเนี่ยก็ชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ก็มีรอยยิ้มมี ผมคิดว่าผมเห็นความเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะแล้วก็จริงๆมันเป็นการลบภาพบางอย่างด้วยนะครับซึ่งเราคิดว่ามันน่าเป็นเรื่องจริงก็คือว่า
อืม
ชุมชนเดิมเนี่ยมันเอื้อกับการ อยู่อาศัยที่ไม่ถูกต้องแล้วก็เรื่องไม่ดีทั้งหลายอย่างเช่นหลายคนพูดว่ามันเอื้อต่อการที่จะต้องมียาเสพติดต่างๆแต่ว่าพอเป็นบ้านมั่นคงเนี่ยพอ
ค่ะ อ๋อ
มีการออกแบบใหม่ที่ มีช่องว่างต่างๆมีที่กลางต่างๆเนี่ยเรื่องนี้มันน่าจะลดลงไปพอสมควร
อืม
แล้วก็เราก็พยายามออกแบบให้มีพื้นที่กลางทำกิจกรรมด้วยนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะดูแลถนนหนทางในการที่จะเข้าถึงถ้ากรณีมีปัญหาต่างๆไฟไหม้ต่างๆก็สามารถดูแลได้ทั่วถึง
อืม
ผมว่ามันตอบได้ดีกับที่ผมพูดนะครับว่าชาวบ้านเขาได้มีความสุขมากขึ้น
เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะคุณภาพชีวิตในภาพรวมด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเราก็หวังว่าอย่างนี้ครับว่าเมื่อกายภาพมันชัดเจนมากขึ้นแล้วเนี่ย เรื่องการเข้าถึง บริการของรัฐต่างๆรวมถึงการดูแลของภาครัฐเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งอาจจะตกหล่นไปบ้างสมัยที่แล้วสมัยก่อนเนี่ยก็น่าจะ
ค่ะเพราะว่าเขาอยู่อย่างผิดกฎหมายตอนนั้นเนาะอืม
ถูกต้องครับ ก็เรียนงี้ว่า ตอนที่เราทำข้อมูลโครงการทั้งสองคลองเนี่ย มีบ้านหลายหลายหลังที่ไม่มีทะเบียนบ้านนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นการเข้าถึงบริการต่างๆเนี่ย
มันก็จะยากแหละ
ในยุคนี้ยุคไอทีเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าถึงได้เลยแต่ปัจจุบันนี้พอเป็นบ้านใหม่ทะเบียนบ้านใหม่
อ่าค่ะ อ่า ค่ะ
จากเดิมที่ไม่เคยมีทะเบียนบ้านถาวรนะครับตอนนี้มีทะเบียนบ้านใหม่ถาวรเนี่ยการเข้าถึงของภาครัฐเนี่ยในระบบที่เป็นเทคโนโลยีปัจจุบันมันก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม คือมันได้หลายมิติมากๆเลยนะคะมันไม่ได้แค่บ้านอย่างเดียวอ่ะเหมือนมันได้ชีวิตกลับคืนมาด้วยนะคะค่ะ
ถูกต้องครับ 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 แล้วที่ผมว่าสะท้อนได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรามีการดูงานพอสมควรเลย
ค่ะ
จากทั้งในประเทศและต่างชาติซึ่งอยากจะเรียนว่าต่างชาติมาดูงานมากกว่าคนในประเทศอีก นะครับช่วงก่อนโควิดก็มากันเยอะ
ค่ะ
นะครับทั้งจาก UN จากประเทศต่างๆ ทั้งแอฟริกาเอเชีย
ค่ะ
ยุโรป
เขามาดูงานที่บ้านเรา
เขามาดูงานที่บ้านเราเลย
เขามาดูอะไรคะแล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเรามีโครงการอะไรแบบนี้อยู่
ก็จริงๆมีการประสานจากหลายภาคส่วนนะครับจาก UN ที่เรา
ค่ะ
มีความคุ้นเคยอยู่บ้างก็มีจากมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งเราทำงานด้วยหรือบางทีก็เห็นเราจากสื่อต่างๆนะครับก็ติดต่อมาประสานงานมาว่าจะมีอาจารย์มาดูงานจะมีนักศึกษามาดูงานจากมีข้าราชการมาดูงาน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับซึ่งเราเห็นเราจากการที่ได้พูดคุยกับคนมาดูงานเนี่ยเราก็คิดว่าเขาพอใจ
อืม
มันเป็นโมเดลที่เขารู้สึกว่ามันแก้ปัญหาได้ทั้งเรื่องของ การดูแลแหล่งอยู่อาศัยของประชาชนในภาวะต่างๆ
ค่ะ
ภาวะความเปลี่ยนแปลงที่เห็นเด่นชัดเวลาเราพา คนต่างชาติลงเรือเนี่ยนะครับ เขาจะเห็นตั้งแต่ชุมสภาพเดิมที่ยังไม่เรียบร้อย
อ่า อ่าอ่า
สภาพที่กำลังดำเนินการ
ค่ะ
แล้วก็ จุดที่แล้วเสร็จแล้วประชาชนมีความ
อืม
เป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยมันเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน
ค่ะ ในต่างประเทศเขาก็เจอปัญหาลักษณะแบบนี้เหมือนกันเหรอคะมีไหมคะ
มีครับ
อืม
ผมว่าการแก้ปัญหาเราน่าจะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์เขาได้อยู่นะครับ
เราเป็นโมเดลให้กับเขาได้เลยไหมคะ
กล้าพูดว่าทำ <laughs> ว่าเป็นในบางชุมชนแล้วนะครับเพราะว่าได้มีการสื่อสารกลับไปบ้างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวอย่างอย่างบังคลาเทศปากีสถานเนี่ยซึ่งเขาเจอน้ำท่วมบ่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขามาดูงานเขาบอกโอ้โมเดลนี้เขาสามารถไปปรับใช้กับเรื่องของน้ำท่วมที่เขาเจอบ่อยๆได้ว่ามันน่าจะสามารถทำให้ประชาชนมีความมั่นคงการอยู่อาศัยได้
อืม ค่ะ
นะครับโดยที่ประชาชน มีส่วนสำคัญนะครับในการเป็นเจ้าของโครงการเองเพียงแต่ว่า
อืม
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอาจจะยังมีไม่เหมือนเรา เรื่องของหน่วยงานภาครัฐที่ยืดหยุ่นนะครับ
อืม
พช.เป็นหน่วยงานที่ค่อนข้างยืดหยุ่น
ค่ะ
ทั้งเรื่องการบริหารจัดการทั้งเรื่องงบประมาณต่างๆนะครับโดยการสนับสนุนของภาครัฐเนี่ยเราก็มีความคล่องตัวในการทำงานเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกหน่วยงานที่ทำงานด้วยกันในโครงการนี้เนี่ยก็จริงๆเรียกว่าเต็มที่กับโครงการอยู่
อืม
นะครับเพราะมีปัญหาพอสมควรระหว่างทางแต่ก็สามารถช่วยๆกันแล้วก็ฟันฝ่าไปได้
ค่ะ ค่ะ